เพื่อนๆเคยมีความคิดว่า เบื่อกับงานจังอยากจะออกไปทำเกษตรกันบ้างไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไร่ปลายภูที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นไร่ของพี่บีกับพี่โอ สองคนนี้ตัดสินใจออกจากงานประจำแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะทำเกษตรมา ปีนี้เข้าปีที่ 10 แล้ว ส่วนที่ไร่ของพี่ทั้งสองคนนี้จะมีอะไรบ้าง มาชมไปพร้อมกันนะครับ ที่นี่บ้านไร่ปลายภูกาญจนบุรี
เนี่ยกาแฟมีลูกด้วยนะ
อ๋อ
แต่มันเหมือนมัน เขาเรียกว่าอะไรคะมันหลงช่วงมันเนาะ
ลองฤดูใช่ไหม
อืม
ก็มี
ลองดูไหมคะ
กาแฟพันธุ์อะไรเอ่ย ชุมพรก็โรบัสต้า
ที่ส่งมาจาก
ชุมพรก็ต้องโรบัสแหละ
โรบัสต้าอยู่แล้วชุมพร
ลำไยเพชรเวียงพิงค่ะพ่อของเจ้าของพันธุ์เขาอยู่ติดริมน้ำปิงเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเพชรเวียงพิงเป็นพันธุ์ลูกผสมขึ้นมาใหม่ค่ะเออมันน่าจะเป็นประมาณพวกอีเบี้ยวเขียวหรือว่าสีชมพูอะค่ะเพราะว่ามันเนื้อหนาแห้งกรอบ
หวานหวานแล้วก็เม็ดในเล็ก
ค่ะเม็ดเล็กจะรีบ
เนื้อก็ใสดี
เนื้อ
เนี่ยเห็นไหมเนื้อใสกิ๊กเลย
กรอบ กรอบมากกว่านี้มาก
แล้วก็ เนื้อก็หนาเม็ดเล็กนิดเดียว
อันนี้ยังไม่แก่นะคะยัง
แสดงว่าถ้าเราเพาะเม็ดเราก็ปลูกไว้ทำรั้ว
ใช่ครับเนี่ยคือกันช้าง กันช้างก็มีที่ช้างไม่ชอบก็คือมะกรูดไอ้ชะอมสีเสียดแก่นพวกเนี้ย
ส่วน อ๋อ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็ให้ตอนมาค่อยสั่งแผนกตอนจะไปปลูก
พวกไม้มีหนามอะ
พี่แถวนี้มีปัญหาอะไรกับช้างครับ
ชุมชนเรายังไม่เคยเจอช้างนะครับในพื้นที่คือช้างจะอยู่ฝั่งทางสลักพระแต่คราวนี้ช้างได้ขยายตัว หรือขยายฝูงอะข้ามฝั่งแม่น้ำมาข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับในช่วงนี้ก็คือช้างแค่มาสำรวจเฉยๆแต่ยังไม่ อยู่เป็นฝูง
อืม
น่าจะเป็นไม่เกิน2 ปีน่าจะเจอฝูงเข้ามาในพื้นที่ก็ได้ครับ ก็เกษตรกรฝั่งนี้ก็จะกลัวเรื่องช้างกันมากกว่าเพราะไม่มีประสบการณ์เรื่องช้าง
แล้วฝั่งนู้นที่เขาโดนอะไรกันบ้างอะครับที่โดนช้างกันประจำ
ส่วนใหญ่ก็ทำลายพืชผลนะครับเพราะเราก็เป็นชาวบ้านนะครับพืชผลก็คือเป็นผลผลิตที่ว่าจะได้ตังค์
เหรอ
ยังไม่มาช้างยังไม่มา
มันถึงว่ามันเริ่มมันมาสำรวจ
กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวช้างห้ามมาครับ
มันมาสำรวจ
นั้นจนแน่
ค่ะแต่มันยังไม่ลง
อย่างที่บอกครับพี่เขาเนี่ยลาออกมาจากการทำงานประจำมากว่า 10 ปีแล้วนะครับ แต่ส่วนที่ไร่ปลายภูเนี่ยเริ่มจริงๆจังๆกันก็ตั้งแต่ปี 60 โดยตั้งใจไว้ครับว่าจะทำเกษตรแบบพอเพียง ปลูกพืชผสมผสาน บนพื้นฐานของความสุขและการเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ มีการแบ่งพื้นที่นะครับ 5 ไร่เป็นส่วนของที่อยู่แล้วก็ไม้ผลแล้วก็ไม้ป่านะครับ อีก 5 ไร่เนี่ยก็จะเป็นปลูกข้าวไว้กินเองข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีพืชเศรษฐกิจด้วย ส่วนของพืชเศรษฐกิจเนี่ย ก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆครับ ก็มีพืชตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างเรื่อยๆๆจนตอนนี้ก็มาลงตัวที่มันญี่ปุ่นครับ
อันนี้ยังไงฮะ
ยากหน่อย ฮะ อันนี้มีส้มโอกินาวาอันนี้ ส้มโอกินาวาข้างในเป็นสีส้ม อันนี้เป็นขาวผักกาด ข้างนอกสีขาวข้างในสีเหลือง แต่รอบนี้หัวมันยังไม่สวยแต่ถ้าเป็นหน้า หนาวอ่ะ มันจะสวยกว่ามันจะ ช่วงหน้าหนาวผิวมันจะเข้มขึ้นอันนี้มันเป็นลูกของรุ่น G1 ด้วยเดี๋ยวรุ่นต่อไป G2 G3 เนี่ยจะเป็นช่วงที่มันแบบเหมือนดีอ่ะดีที่สุดเลยอ่ะ อันนี้มันเพิ่งเป็นรุ่นแรกที่เพาะออกมาจากหัวแล้วเราเอาไปลงปลูกรอบแรกอ่ะ
เขาเอาไปทำอะไรกินพี่
เออส่วนใหญ่ถ้ามันญี่ปุ่นเนาะเอาไปอบถึงจะอร่อยค่ะแต่ว่าช่วงหน้าเนี้ยมันเป็นมันหน้าฝนเนื้อมันจะร่วนอ่ะมันยังจะไม่ฉ่ำเอาไปอบเอ้ยเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปต้มจะดีกว่าเอาไปอบแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวไปอะค่ะอบจะอร่อยสุด อืม
แนะนำหน่อยพี่ถ้าใครซื้อไปต้องคำว่าอบเนี่ยเอาไปทำยังไงได้บ้างอบแบบใช้เตา
ก็ อบใส่หม้ออบลมร้อนก็ได้หรือว่าเตาไมโครเวฟเตาอบทำขนมก็ได้ค่ะแต่ว่าหลักการคือให้มันค่อยๆได้รับความร้อนให้แป้งมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลก็คือ ถ้าจะให้ดีประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟประมาณ180ถึง200องศา แล้วก็พอครบครึ่งเวลาสมมติเราอบ จริงๆไซส์นี้ก็ประมาณ1 ชั่วโมงได้ถ้าเกิดจะให้มันฉ่ำ มันฉ่ำอะนะแล้วก็ พอครบ30นาทีเราก็พลิกกลับด้านแล้วก็อบไปอีก30นาทีนะคะแล้วก็พออบเสร็จแล้วเราถ้าเราทิ้งไว้ค่ะข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะฉ่ำก็จะอร่อยขึ้นหรือว่าเก็บแช่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆก็อร่อยไปอีกแบบ
พอได้มาถึงที่นะครับก็ได้ มันญี่ปุ่น <laughs> ติดไม้ติดมือกันไป คนละนิดคนละหน่อยครับเอาไว้เอาไปชิมกัน ส่วนหากใครนะครับ สนใจอยากลองปรึกษาพูดคุยนะครับ ทักทายกับพี่เขาได้นะครับ ทางเพจ Facebook หรือหากมีโอกาสนะครับ มาที่กาญจนบุรีมาเยี่ยมเยือนกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับที่บ้านไร่ปลายภูกาญจนบุรีครับ